เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะมาชมและเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้โตโยต้าโฉมหยดน้ำครับโตโยต้าปี 2000 ขายกันถูกๆที่ 29,000 บาทเท่านั้นเอง มีสีนะครับที่มีตำหนิมีด้านมีลอกบ้างตามรูปครับสีเดิมๆบางๆครับลอกถึงเนื้อเหล็กเลย ไม่มีรอยทำสีไม่มีรอยชนหนักครับไม่เคยซ่อมสีก็คือไม่เคยชนหนัก ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขี่ใช้งานคุ้มๆเก็บสีหน่อยก็สวยกิ๊บเหมือนใหม่ภายในยังสภาพดีมาก เบาะยังชัดนะครับลายยังสวยยังชัดไม่ขาดไม่ซีดไม่โทรม กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานแล้วนะครับคันนี้ เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยห้องเครื่องเดิมๆเบรก ABS 29,000 บาทท่านเองรุ่นนี้อึดทนครับเครื่องเกียร์ดีเดินทางไกลสบายพวงมาลัย power ใช้2ระบบทั้งน้ำมันและแก๊สไม่ต้องกลัวเปลืองครับ ขับทางไกลสบายๆแอร์เย็นช่ำๆสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีหมายเรียกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ